วันนี้ผมมีโปรโมชั่นลับมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เป็นของ True Move แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น Sim เก่าหรือว่า Sim ใหม่ คุณผู้ชมสามารถได้ลุ้นเลยนะเผื่อคุณจะรับได้จะได้เล่นเน็ตในราคาถูกๆ แถมมีโทรฟรีด้วย น่าสนใจนะ เป็นโปรโมชั่นของ True Move นะฮะแบบ 4 Mbps แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะฮะในราคาเดือนละ 100 บาทสำหรับระบบเติมเงินนะฮะคุณสามารถเล่นเน็ตได้แบบไม่อั้นเลย แถมมีการต่ออายุอัตโนมัติทั้งหมด 12 เดือนด้วย หรือถ้าเกิดคุณชอบเน็ตที่มันแรงกว่านั้นนะ เดือนละ 100 บาทเหมือนกัน แต่คุณผู้ชมจะได้เน็ตแบบ 10 กิกะไบต์แบบไม่อั้น แบบความเร็วเต็มสปีดเลยนะ หมายถึงว่าความเร็วไม่อั้นนะ แต่ในส่วนของ ปริมาณจะถูกจำกัดอยู่แค่ 10 กิกะไบต์เท่านั้นนะถ้าคุณอยากได้แบบนั้นก็สามารถทำได้วันนี้มีทั้ง 2 แบบมาฝากนะ แต่ละแบบมันมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไปนะคุณชอบแบบไหนอ่ะเดี๋ยวลองดูข้อมูลกันเลยแล้วกันนะครับผม ในส่วนของ Sim ใหม่ ถ้าเป็น Sim ใหม่ไม่ค่อยมีปัญหานะ มันมี Sim ตัวหนึ่งตอนนี้ที่เป็นกระแสก็คือของ True Move นะจะเป็น Sim ของSim 2 ID ซึ่งเจ้า Sim 2 ID ตัวเนี้ยมันกำลังเป็นโปรโมชั่นนะคือถ้าเกิดคุณใช้โปรที่ผมบอกไปในวันนี้เนี่ยนะ คุณผู้ชมจะได้รับคูปองเงินด้วยนะอีก 100 บาทนะและสามารถดูพรีเมียร์ลีกได้นะ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับคุณผู้ชายที่ชอบแนวๆนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนธรรมดาที่ใช้เน็ตทั่วไปบอลก็ไม่ค่อยได้ดูนะ สมัครยังไง ถ้าเป็น Sim เก่า แนะนำให้คุณผู้ชมทำการกดรหัสทดสอบดูนะโดยการที่นำรหัสที่คุณชอบในวันนี้ไปลองกดดู และถ้าเกิดว่ามีข้อความขึ้นมาประมาณว่า ยอดเงินของคุณไม่เพียงพอกรุณาเติมเงินเพื่อสมัครใช้บริการแบบนี้คุณผู้ชมสามารถไปเติมเงินแล้วก็สมัครได้เลยนะฮะสามารถทำได้ตัวเองได้ง่ายๆนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาอีกแบบหนึ่งแบบว่าประมาณว่าถ้าเกิดคุณไม่สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้อะไรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมก็ได้ไม่ต้องไปเติมเงินให้เสียเวลานะเราก็ไปหาโปรโมชั่นอื่นได้เลยนะฮะแล้วก็บางท่านถ้าเป็น Sim เก่าที่ติดปัญหาเนี่ยนะผมแนะนำให้โทรไป 1242 แล้วก็พูดคุยกับเขาว่าต้องการโปรโมชั่นรหัสเนี้ยถ้าเกิดผมยกเลิกโปรเนี้ยคุณจะช่วยผมได้ไหมนะฮะ เพราะบางทีบางตัวอาจจะต้องยกเลิกโปรโมชั่นเก่าก่อนจึงจะสามารถสมัครตัวใหม่ได้นั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะหลักๆประมาณนี้นะอ่ะทีนี้สำหรับรหัสโปรโมชั่นของ True Move ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เริ่มจากตัวแรกก่อนแล้วกัน เป็นแบบ 10 กิกะไบต์นะฮะความเร็วแบบไม่จำกัดความเร็วเลยนะ แต่ว่าจำกัดปริมาณในการเล่นนะฮะใครชอบความแรงต้องมาตัวนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีฟรี Wi-Fi ด้วยเหมาะสำหรับคนที่อยู่ใกล้เสา Wi-Fi ของทาง True Move นะครับผมมีโปรโมชั่นโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละ 15 นาทีนะฮะ เติมเงิน 100 บาท สามารถใช้งานได้ 1 เดือน แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการใช้งานเรื่อยๆเนี่ยมันจะต่ออายุอัตโนมัติให้ทั้งหมด 12 รอบบิลนะฮะสำหรับซิมเติมเงินเท่านั้นนะครับ ระบบรายเดือนไม่สามารถสมัครตรงนี้ได้นะฮะ รหัสสมัครคือดอกจัน 900 ครับ ดอกจัน 1002 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับ ดอกจัน 900 ดอกจัน 1002 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับ คุณผู้ชมจะได้รับโปรโมชั่นทั้งหมดที่ผมพูดมา หากว่าคุณไม่ติดเงื่อนไขอะไรนั่นเองนะครับผม นะตัวที่1นะครับ ตัวที่ 2 น่าจะเป็นยอดนิยมสำหรับที่ใครๆหลายคนอยากได้ ก็คือเป็นโปรเน็ตแบบ 4 Mbps ไม่อั้นไม่ลดสปีดนะฮะ แล้วคุณผู้ชมก็จะได้รับนะฮะ ในส่วนของการดูบอลด้วยถ้าเกิดว่าคุณเป็นซิม True ID อย่างที่บอกไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นซิมปกตินะฮะมีฟรี Wi-Fi ให้แล้วก็ต่ออายุอัตโนมัติทั้งหมด 12 เดือนนะฮะคุณจะจ่ายเดือนละ 100 บาทเบ็ดเสร็จแล้วปีนึงเนี่ยคุณจะอยู่ที่ประมาณสัก1,200นะฮะก็จะเล่นเน็ตได้ถือว่าสุดคุ้มนะประหยัดไปต้องเยอะเลยนะฮะประหยัดไปเดือนละ 50 บาทกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะดอกจัน 900 ครับ ดอกจัน 1003 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับ ดอกจัน 900 ดอกจัน 1003 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับ คุณจะได้รับโปรโมชั่นที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้หากว่าคุณไม่ติดเงื่อนไขเองนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะทำการสมัครเพื่อความชัวร์นะฮะเราสามารถที่จะทดสอบด้วยตนเองได้ โดยการที่โทรไปถาม call center นะครับว่าคุณจะได้รับโปรโมชั่นตรงนี้ได้จริง ๆ หรือไม่ หากว่าคุณทำการสมัครนะฮะผมแนะนำแบบนี้เลยนะบางทีเราคุยตรงๆเนี่ยเราจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากกว่า อย่าไปอายในเรื่องของการคุยนั่นเองนะครับผม โอเคฮะ และถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ คุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามช่อง Mefong Channel นะครับ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราพบกันกับกิจกรรมแจก True Money Wallet นะครับผมแจกทุกวันเป็นเวลา 30 วันต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็เริ่มกิจกรรมมาทั้งหมด 5 วันแล้วใครอยากร่วมสนุกนะใครอยากจะเข้าไปลุ้นว่าเฮ้ยฉันจะได้รับหรือเปล่าคุณผู้ชมสามารถติดตามช่องเราได้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ